สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะวันนี้มีข่าวดีมาบอกนะคะสำหรับสายสุขภาพแฟนคลับช่องของแดงนะคะแดงกำลังจะเปิดคอร์สสุขภาพ2คอร์สใหม่ล่าสุดค่ะ2คอร์สนี้ตั้งใจทำมากๆเลยคอร์สแรกนะคะเจาะลึกโรคทางลมโรคประจำวัยคน30 up นะคะโรคประจำถิ่นของเรานี่เอง เพราะว่าอะไรเป็นคำถามที่คนถามแดงมาตลอดแล้วบางทีก็คือดูจากคลิปนี้ค่ะแต่ปะติดปะต่อยังไม่ได้แบบเอ้ยคุณหมอภาพรวมของโรคลมคืออะไรอาการอะไรบ้างที่เข้าข่ายโรคทางลมอยากจะรู้จักให้ลึกขึ้นเพื่อเป็นหมอดูแลร่างกายให้ตัวเองได้ใช้ชีวิตในเชิงป้องกันได้คอร์สนี้ออกแบบมาเพื่อคุณเลยค่ะแดงจะพาไปรู้จักเลยว่าอาการอะไรบ้างที่เข้าข่ายเราจะใช้ชีวิตอย่างไรให้ห่างไกลโรคลมคือตัวแดงเองก็เคยป่วยมาแล้วเนอะคลิปแรกของแดงก็เป็นเกี่ยวกับโรคลมนั่นแหละแล้วคนไข้ของแดงโดยส่วนใหญ่ก็เป็นโรคทางลมเกือบทั้งนั้นเลยค่ะเพราะฉะนั้นแดงพอจะมีประสบการณ์ที่อาจจะนำมาถ่ายทอดกันในห้องว่า เราจะใช้ชีวิตอย่างไรตัวแดงเองอะแดงมีเทคนิคอยู่นะเพื่อที่แดงจะสามารถใช้ชีวิตแบบเราโรคลมไม่ถามหาเงี้ยแดงใช้ชีวิตอย่างไรจะเอามาแบ่งปันเพราะว่าเป็นเทคนิคที่พอแดงแบ่งปันให้กับคนไข้เนี่ยเขาเอาไปปรับแล้วใช้จริงอาการเขาก็ค่อยๆดีขึ้นเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคอร์สนี้ลองเข้าไปอ่านรายละเอียดกันได้ถ้าสนใจก็ค่อยสมัครนะคะกับอีกคอร์สนึงค่ะรู้จักเข้าใจยาแผนไทยยาสมุนไพรเข้าใจใช้เป็นปลอดภัยไม่เสี่ยงคอร์สนี้ตั้งใจทำมากแล้วหลายๆคนเนี่ยขอมามากเพราะว่าทุกวันนี้ค่ะอยากใช้ยาสมุนไพรนะคือกระแสมันมาแรงมากเลยอยากเลี่ยงสิ่งที่เป็นเคมีอยากอยู่กับธรรมชาติอยากใช้ธรรมชาติบำบัดแต่มีคำถามเยอะมากเลยจะใช้ก็กลัวใช้ตรงนี้แล้วมันจะมีผลข้างเคียงอะไรไหมยาอะไรที่เหมาะกับจุดอ่อนของเราทำไมใช้แล้วมีอาการแบบนี้ควรใช้ต่อไปไหมใช้ได้ยาวนานเท่าไหร่คำถามมากมายแล้วพอเราจะไปเรียนเองเราก็ไม่ได้อยากขนาดแบบไปเรียน3ปีเป็นหมอเงี้ยค่ะอยากที่จะมีคนอธิบายให้เข้าใจง่ายๆสรุปเป็นแนวทางมาแล้วคอร์สนี้จึงเกิดขึ้นค่ะเป็นคอร์สที่แดงคิดว่าเหมาะสำหรับคนทั่วไปเลยนะคะเราจะมารู้จักกันว่ายาแผนไทยเนี่ยแบ่งเป็นประเภทยังไงหรอแล้วแต่ละประเภทแต่ละตำรับเนี่ยมีสรรพคุณอย่างไรออกฤทธิ์ทางไหนยาเข้าไฟยาเข้าลมยาเข้าน้ำทำงานกันยังไงกลไกการออกฤทธิ์ของยาคืออะไรยาเก้ารสคืออะไรคะคุณหมอแล้วผลข้างเคียงของแต่ละกลุ่มคือยังไงประเด็นสำคัญก็คือเราจะเลือกใช้ยาให้เหมาะกับจุดอ่อนสุขภาพของเราได้อย่างไรนะคะสุดท้ายเนี่ยก็จะมีบอกเลยว่าเทคนิคการใช้ยาให้ได้ผลดีปลอดภัยแล้วก็ไม่เสี่ยงเป็นอย่างไรเราจะได้สามารถใช้ยาได้อย่างมั่นใจอะค่ะคิดว่าเป็นประโยชน์แน่นอนสำหรับคนที่สนใจสุขภาพแล้วก็อยากที่จะใช้ยาสมุนไพรยาแผนไทยได้อย่างถูกต้อง2คอร์สนี้นะคะจะเปิดให้สมัครกันเดือนธันวาคมนี้แหละค่ะแล้วเราจะเรียนกันมกราคมปีหน้านะคะส่วนอีกคอร์สหนึ่งก็คือคอร์สพื้นฐานของแดงเนอะเข้าใจร่างกายในแบบแพทย์แผนไทยก็ยังคงเปิดสอนอยู่นะคะอันนี้พิเศษมากๆเลยสำหรับคนที่อยู่เป็นแฟนคลับแถบยุโรปของแดงเนอะแดงปรับเวลามาสอนในช่วงบ่ายจะได้สมัครกันได้นะคะลองไปอ่านรายละเอียดคอร์สกันดูนะคะคอร์สนี้แดงก็สำคัญแล้วก็ดีมากๆเลยจะทำให้เราเข้าใจร่างกายของตัวเองในแบบแพทย์แผนไทยค่ะในร่างกายของเรามีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ทำงานอย่างไร กลไกการเกิดโรคเราป่วยเพราะอะไร เราจะได้สามารถดูแลตัวเองใช้ชีวิตในเชิงป้องกันได้นะคะ เพราะฉะนั้น 3 คอร์สค่ะที่จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนะคะ ลองเข้าไปอ่านรายละเอียดคอร์ส ถ้าถูกใจคอร์สไหนก็ค่อยกดสมัครนะคะ ไปอ่านรายละเอียดอ่านค่าใช้จ่าย แล้วก็สมัครกันได้ที่ Line at Healthy Daisy หรือเพจหมอแดงแพทย์แผนไทยนะคะ Daisy Inspire หมอแดงแพทย์แผนไทย กดเข้าไปอ่านรายละเอียดกันได้นะคะ ปีนี้ก็กำลังจะหมดไปแล้วเนอะยังไงปีหน้านะคะ มาพบกันพร้อมกับการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม เข้าใจตัวเองเป็นหมอให้ตัวเองได้ เราจะได้ใช้ชีวิตในเชิงป้องกัน แล้วก็สุขภาพกายและใจแข็งแรงไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับแดงได้ใหม่หมอแดงแพทย์แผนไทยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ